ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมป์รีเซพเวอร์กล่องไม้วินเทจสวยคลาสสิกเสียงดีเสียงเด็ดขาดหนักแน่นออกครบเครื่องมาจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งตัวนะครับ Pioneer เอส เอส สี่หนึ่งสี่ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ อายุ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ภายในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ตัว volume ต่างๆนะครับ ตัวปรับต่างๆนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับ ภาคขยายนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นระบบ โอ ที แอล นะครับ เสียงดีมากนะครับ เดิมๆนะครับ ภาคขยายต่างๆนะครับ แล้วก็รับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ บ้านเรานะครับ ผมจูนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังขับนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์บวก ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ สองข้างก็ ห้าสิบ วัตต์นะครับ สามารถต่อลำโพงได้ สอง คู่ สี่ ตู้ เปิดได้พร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดได้พร้อมๆกันทุกอย่างนะครับ มี loudness ให้นะครับ เบสแหลมทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้ phono ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยนะครับ ตัวนี้กล่องไม้เดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ สภาพนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ภายในนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมจัดการนะครับ ย้ำปิ้นย้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างตัวไหนไม่ดีนะครับ เปลี่ยนให้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าตัวหลักๆนี่ยังคงเดิมอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ทนทานมาก เดี๋ยวผมจะให้แกะให้ดูนะครับ เครื่องภายในสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตอนออกใหม่ๆนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ห้าสิบ ปีที่แล้วนี่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยนนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ใครอยากได้ receiver นะครับ เอาไว้ฟังเพลงนะครับ ฟังวิทยุนะครับ ซื้อหนึ่งได้ถึงสองเลยนะครับ ได้ทั้งแอมป์ได้ทั้งวิทยุด้วยนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะภายในให้ดูก่อนนะครับ เปิดฝาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่องไม้เดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะครับ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมยังไม่ผุไม่บวมใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพยังสวยๆนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะค่อยๆให้ดูนะครับ ชุดนี้เป็นชุด tuner นะครับ ชุด tuner ชุดนี้เป็นแท้งคอย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ front end ภาครับนะครับ แล้วก็หวีรับนะครับ ก็จัดว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ภาคขยายจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ เป็นระบบ โอ ที แอล นะครับ ทรานซิสเตอร์ขยายนะครับ ยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านล่างนะครับ นะครับ หม้อแปลงนะครับ แล้วก็ capacitor นะครับ ควบคุมไฟนะครับ ทุกอย่างยังเดิมๆและยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ หลอดไฟหน้าปัดติดหมดนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ติดหมดเลยนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับ ด้านหลังสวยงาม นี่ครับ ขั้วลำโพงผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ ของเดิมมันจะเป็นแบบปลั๊กเสียบนะครับ เสียบได้ยากนะครับ เป็นปลั๊กแบบแบนๆนะครับ เสียบเหมือนปลั๊กไฟนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นแบบขั้วหนีบเลยครับ ง่ายครับ ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ สองคู่สี่ตู้เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นคอยของ เอ เอ็ม นะครับ ขั้วต่อสัญญาณสวยงามนะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้น ผมมีเสากาดให้เรียบร้อยนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับ นะครับ อาจจะฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับ ถ่ายทำใช้คนเดียวมือเดียวนะครับ ถ่ายอีก นะครับ เดี๋ยวนะครับ เปิดออกก่อน ก็อยากจะให้ดูนะครับว่าภายในเขาเป็นอย่างไรนะครับ สวยงามแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ ผมขันน็อตไว้นะครับ นี่ครับดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นภาคปรีนะครับ ภาคปรี ปีโฟโนด้วยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดขยายนะครับนะครับ ภาคปรีและภาคขยายในตัว ชุดนี้เป็นชุด tuner นะครับ เห็นไหมครับ สายไฟต่างๆเดิมๆนะครับ นี่เป็นทรานซิสเตอร์ขยายนะครับ ทุกอย่างยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ยังเป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ คอนเดนเซอร์นะครับ ภาคจ่ายไฟไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะครับ แห้งๆเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใครอยากได้ของดีๆนะครับ จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ ใช้หม้อแปลงลูกสองร้อยวัตต์ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้หาง่ายไม่แพงนะครับ เดิมๆดีสุดอย่าไปดัดแปลงมันนะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมๆดีสุดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอนานนิดนึงนะครับ เอาแบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวิทยุนะครับ
อยู่ทางขวา
เลือกมาสด้าเลือกพิจิตรเพชร
เดี๋ยวลอง เอ ยู เอ็กซ์ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด
การค้าติดพัน
เอ ยู เอ็กซ์ ให้ฟังก่อนเลยนะครับ อันนี้ต่อ ซี ดี เข้ามานะครับ เสียงครบเครื่องครับ เบสดีมากนะครับ แหลมนะครับ เล้าเนตนะครับ
น้ำเนื้อไหลบ่า
แรงครับแรง
ไรน้ำ โศก ก็เดือนดับ ลับโลก ไม่เห็น หน ที่ชะแง และหา แต่หน้า มน จักลับโลกไปอีกคน หรือแก้ว ตา ลักแลแลลับ
เบสสุดยอดเลยครับ
ไปกับใคร
เร่งนิดเดียวนี่ดังลั่นแล้วครับ
จะทิ้งพี่ให้เหงาใจห่วงอะไรหรือควันตาพี่ห่วงพี่ห่วงดวงใจโทรบอกใครมาแกล้งประจานพี่ห่วงเพราะรักนงครานเจ้าเหมือนดวงชีวาเจ้าห่างไปสักวันพี่อัดอั้นตันอุราเปรียบเสมือนเดือนลาที่ตรมน้ำตาเดียวดาย
ตามข่าวที่บอกว่าเด็กสังเวยชีวิตเพราะมะเร็งไตแสดงว่าเป็นมะเร็งที่ร้ายแรงเหรอครับ
ตอนนี้ลองเอฟเอ็ม ดูบ้างนะครับเอฟเอ็ม นะครับ
ไม่ครับมะเร็งไตนี่แปลว่า
สาวบ้านเพิ่น
เมื่อกี้ร้อยเจ็ดนะครับ
ผ่านนะครับเด็กที่เป็นมะเร็งไตแล้วกระจายไปอวัยวะอื่นก็ยัง
เนี่ยสเตอริโอขึ้นนะครับปกตินะครับ
ผ่าได้นะครับไม่เป็น
ช่องนี้อยู่ไกลมากนะครับ ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ อยู่ไกลนะครับ เป็นร้อยโลนะครับ ก็รับได้นะครับ
ไม่มีทางรู้หรอกเราไปกับ
ไป หวัดดีครับหวัดดีครับนะจากทางศรีสะเกษนะครับมา
เนี่ยซิกแนลแรงนะครับ สัญญาณแรงซิกแนลแรงนะครับ
<laughs> อ่ะหลายหม่องนะครับ
ภาระของลูกหลาน
เปิดอ่านข้อความที่คนงามเจ้าเขียนมาบอกว่า
แบกขนเครื่อง วิสาหกิจ
นะครับการการเป็นอสมของแกเนาะก็ช่วยเหลือสังคมเนาะอสมเนาะอืมนะครับก็ไปเนี่ยครับให้ไส้อาเบดเนี่ยนะครับเบื้อง
ยังจำเรื่องราวดีๆที่เรามีให้แก
สอนเลยฮะ ซินเทคโฉมใหม่ทะเบียนใหม่ซินเทค
นักบริหารระดับสูงของ
อันนี้รัฐสภานะครับ
กระทรวงเนี่ย
แปดสิบเจ็ดจุดห้านะครับ
ชื่อย่อว่านบส
หาหนอนดื้อยาหนอนไตยากไม่ว่าจะเป็น
นะครับว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้ก็พิจารณาเบิ่ง
ขั้นเลี้ยวไปทาง
อันนี้
วันก่อนนายหัวดูตัวละชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่แต่เป็นรถไฟ
พวกบักม่วงก็สิปลูก
นี้อยู่แล้วครับ
ไปเขาคุณวิทยาไปอบรมแล้วเหรอว่า
ผม
นี่ร้อยเจ็ดนะครับ เดี๋ยวลอง เอ เอ็ม ดูบ้างนะครับ
งดเหล้า คืออย่างนี้
เอ เอ็ม ก็รับปกตินะครับ
ต้นใดที่มัน
บางคน
มาตั้งนานยอมให้รางวัลด้วยกัน
สุขภาพสูตรผสม
ทองดี อยากทำอะไร
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ แอมป์รีเซพเวอร์วินเทจสวยคลาสสิกเสียงดี เสียงเด็ดขาดหนักแน่นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ